มาค่ะแจกสูตรทำขนมน้องหมา chicken stick สืบเนื่องมาจากชีดีออเป็นเด็กที่ไม่ชอบกินผักค่ะ เพราะฉะนั้นอีแม่ก็จะสรรหาวิธีทำแครอทต่างๆ ให้น้องไม่ว่าจะเป็นแครอทอบ อบแล้วก็ยังไม่กินอีกก็เลยเอาไปพันไก่ เอาไปพันไก่ก็ยังไม่กินจริงๆก็กินนั่นแหละค่ะ
จริง
แต่ว่าเลือกกินแต่ไก่ไม่ไหวละอีแม่ก็เลยต้องคิดสูตรเอาไก่เนี่ยไปบดกับแครอทเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ของแครอทเอาให้เยอะกว่าเนื้อไก่นะที่ทำก็มีนิกินะคะนิกิมาคอย
ระวัง
QC พี่เลี้ยงนะคะว่าปั่นเนื้อไก่เนี่ยให้เนียนละเอียดไปกับแครอทให้เป็นเนื้อครีมวางบนตะแกรงสำหรับเข้าเครื่องอบลมร้อนนะคะ
อย่าลืม เลย
แล้วก็เจาะที่ปลายถุงค่ะให้ใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อจะปาดให้เป็นรูป stick ง่ายๆบ้านๆแบบนี้เลยค่ะเครื่องอบลมร้อนนะคะ
ก็
น่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงนะจำเวลาเป๊ะๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทำเองก็มั่วๆเครื่องอบลมร้อนเนี่ยมันไม่ไหม้อยู่แล้วนะคะ
คือ
แต่ว่ายิ่งอบนานมันก็จะยิ่งแห้งนะคะ หลังจากนั้นก็พอจะกินเนี่ยก็จะเอาเข้าเตาอบอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบว่าความหอมๆกรอบๆนอกนุ่มในนิดนึงนะคะ
มี แม่นั้นมันน่าจะเกินคำว่ากรอบนะมันเกรียมๆอ่ะ
บ่นนะจะกินไหม
กินค่ะ
เป็นไงดูน่ากินเนอะ Chicken Stick ค่ะ ก็เป็นขนมน้องหมานะคะ ที่มีประโยชน์นะคะสำหรับน้องหมาที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ก็เหมือนอารมณ์หลอกเด็กกินผักแต่อีแม่ก็หลอกดีออได้ไปไม่กี่ชิ้นนะคะ
แต่อี
ตอนชิ้นหลังๆน้องดีออก็ไม่กินแล้ว คือชีไม่ชอบกินแครอทจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง